สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กับดิฉันอนุภาสิริดวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ภาพรวมนะคะ ดัชนีตลาดปรับตัวลดลงค่ะโดยมาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดหกหนึ่ง จุด ลดลง สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุด หรือคิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นนะคะ ทั่วโลกได้รับแรงกดดันค่ะ จากข่าวนะคะ ของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ที่ได้ประกาศว่ามีแผนจะประกาศภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจแห่งชาติ เพื่อให้เขานั้นมีอำนาจในการใช้นโยบายตั้งกำแพงภาษีนำเข้าค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้นะคะ เราขอนำเสนอหุ้นบริษัท AEONTS ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนค่ะ หรือว่าหุ้น AEONTS นั่นเองนะคะ หลังจากที่ AEONTS ได้รายงานงบการเงินรวมไตรมาสที่ สามทับหกเจ็ด ออกมาค่ะ โดยงบการเงินรวมนะคะ ในไตรมาสที่ สาม ของงวดปี หกเจ็ด นะคะ ของ AEONTS ก็คือสิ้นสุด สามสิบ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ มีกำไรสุทธิ เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดห้าหก ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ เจ็ดร้อยหกจุดศูนย์สอง ล้านบาทค่ะ โดยวันนี้นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะคะ ก็ได้ออกบทวิเคราะห์ถึง AEONTS นะคะ โดยระบุว่ากำไรไตรมาสที่ สามทับหกเจ็ด ของ AEONTS ค่ะ เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายเงินลงทุน แต่ลดลง Q on Q นะคะ เนื่องจากไม่มีรายได้จากการขายลูกหนี้สินเชื่อหดตัว และถึงแม้จะคาดว่าไตรมาสที่ สี่ทับหกเจ็ด สินเชื่อจะเติบโต แต่ทั้งปีน่าจะเพียงทรงตัวจากปี หกหก บล.ฟิลิปนะคะ จึงได้ปรับลดประมาณการกำไรปี หกเจ็ด ลง และคาดว่ากำไรในปี หกเจ็ด จะลดลงจากปี หกหก และปรับไปใช้ราคาพื้นฐานปี หกแปด ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาทค่ะ ยังมีส่วนต่างเหลือพอสมควร ประกอบกับยังมีปันผลนะคะ บล.ฟิลิปก็ยังแนะนำซื้อค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในบทวิเคราะห์ระบุด้วยนะคะว่าสินเชื่อในไตรมาสที่ สาม ของ AEONTS นะคะ หดตัวลงอีก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ โดยเป็นการหดตัวจากทุกประเภทสินเชื่อ โดยสินเชื่อเช่าซื้อหดตัวเป็นไตรมาสแรก หลังจาก สอง ไตรมาสก่อนเติบโตเด่นมาโดยตลอด ส่วนทางด้าน เอ็น พี แอล ถึงแม้ว่า AEONTS จะสามารถลดปริมาณ เอ็น พี แอล ลงได้ แต่สินเชื่อที่หดตัวก็ทำให้สัดส่วน เอ็น พี แอล ต่อสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนค่ะ และคาดนะคะไตรมาสที่ สี่ทับหกเจ็ด AEONTS จะได้ประโยชน์จากการเป็น High Season ของการจับจ่าย และได้ประโยชน์จากโครงการ Easy e-Receipt ทำให้สินเชื่อนะคะเติบโตค่ะ แต่ก็คาดว่าสินเชื่อทั้งปีจะทรงตัวจากปีก่อน ซึ่งต่ำกว่าที่คาดไว้เดิม จึงปรับลดประมาณการกำไรปี หกเจ็ด ลงเหลือ สามพัน ล้านบาท ลดลง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year และปรับไปใช้ราคาพื้นฐานปี สองห้าหกแปด ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ยังคำแนะนำซื้อนะคะ ตามที่บอกไปข้างต้นค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers นะคะ ก็มีมุมมองว่ากำไรไตรมาสที่ สาม ของปีงวดปี สองพันยี่สิบสี่ทับสองพันยี่สิบห้า ของ AEON ดีกว่าคาด โดยช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายนปี สองสี่ สองพันยี่สิบสี่ มีกำไรสุทธิ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท เติบโต สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ลดลง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q สูงกว่าคาดการณ์ของ Bloomberg Consensus และการประมาณการของบล. ดี บี เอส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ปัจจัยหนุนหลักคือมีกำไรจากการขายเงินลงทุนในบริษัทย่อย คือ AEON Microfinance เมียนมาในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ จำนวน เก้าสิบสี่ ล้านบาท หลังขายครั้งนี้บริษัทจะเหลือเงินลงทุนในลาวและก็เวียดนาม ซึ่งธุรกิจไปได้ดีค่ะ สำหรับคำแนะนำของบล. ดี บี เอส นะคะ ยังแนะนำแนะนำถือค่ะ ราคาพื้นฐานประเมินที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทค่ะ สำหรับหุ้น AEON นะคะ ก็ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ลดลง หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ หรือคิดเป็น หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ล้านบาทค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์นะคะ ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้นะคะ รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ